โรคใบด่างมันสำปะหลัง มหันตภัยร้ายที่ระบาดและกระจายวงกว้างอย่างรวดเร็ว ยังไม่มีวิธีรักษาได้ จึงทำให้เกษตรกรขาดแคลนต้นพันธุ์มันสำปะหลังที่ปราศจากโรคเป็นจำนวนมาก มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อยู่ระหว่างการวิจัยและพัฒนาพันธุ์มันสำปะหลังสายพันธุ์ใหม่ ที่สามารถต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังได้ ส่วนหนึ่งได้มีการนำเชื้อพันธุกรรม พันธุ์ต้านทานปลอดโรคไวรัสจากต่างประเทศ ในลักษณะเนื้อเยื่อนำมาขยายพันธุ์ เพื่อให้มีจำนวนต้นมากพอสำหรับการใช้ทดสอบและปรับปรุงพันธุ์ต่อไป ในกระบวนการพัฒนาพันธุ์ต้านทาน ซี เอ็ม ดี หรือโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนั้น ต้องมีการปลูกทดสอบและคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี ทนทานต่อโรคมากที่สุด อาจต้องใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด ปี มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย และคณะวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมกันคิดค้นวิธีการผลิตต้นพันธุ์สะอาด เพื่อเพิ่มจำนวนต้นกล้ามันสำปะหลังอย่างรวดเร็ว โดยเกษตรกรสามารถทำด้วยตนเองได้ ลงทุนไม่มาก นั่นก็คือวิธีการขยายพันธุ์แบบเร่งรัด เอ็กซ์ ยี่สิบ และ เอ็กซ์ แปดสิบ โดยทางมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย จะทำการคัดเลือกท่อนพันธุ์ในแปลงที่มีการตรวจสอบประวัติการปลูกอย่างละเอียด และเลือกตัดท่อนพันธุ์ที่มีอายุ แปดถึงสิบสี่ เดือน เส้นผ่าศูนย์กลางลำต้น หนึ่งจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ที่ปราศจากโรคและแมลง นำต้นพันธุ์ที่ได้คัดเลือกไว้ มาตัดเป็นท่อนประมาณ หกถึงแปด เซนติเมตร โดยให้มีตาอย่างน้อย สอง ตาขึ้นไป รอยตัดที่ท่อนพันธุ์ต้องเรียบและไม่เกิดบาดแผลที่ตา จะตัดได้ประมาณ ยี่สิบ ท่อน จากนั้นนำท่อนพันธุ์ลงไปแช่ในสารเคมี ไทอะมิท็อกแซม สี่ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพื่อป้องกันแมลง และสารเคมีแมนโคเซบ หกสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือคาเบนนาซิม สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพื่อป้องกันเชื้อรา โดยแช่ไว้เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนนำไปปักชำ ระหว่างที่รอการแช่ท่อนพันธุ์ ให้เตรียมวัสดุปลูกและถาดเพาะกล้า โดยใช้แกลบดิบ ขุยมะพร้าว ฟิลเตอร์เค้ก ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากนั้นเติมน้ำสะอาดและคลุกเคล้าวัสดุปลูกให้เป็นเนื้อเดียวกัน นำถาดเพาะกล้าไปวางบนโต๊ะในสถานที่ที่ป้องกันแมลงได้ แล้วบรรจุวัสดุปลูกลงในถาดเพาะกล้าจนเต็มเสมอปากถาด และใช้ไม้แหลมเจาะตรงกลางหลุมวัสดุปลูกให้เป็นรู ทำการคัดขนาดและความสมบูรณ์ของท่อนพันธุ์ก่อนนำไปปักชำลงในถาดเพาะกล้าให้ตาอย่างน้อยหนึ่งตาฝังอยู่ใต้วัสดุปลูกและบีบวัสดุปลูกให้มีความแน่นพอประมาณ หลังจากปักท่อนพันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วรดน้ำให้ดินชุ่มพอประมาณและทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วัน เมื่อต้นกล้าอายุได้ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วัน ทำการย้ายต้นกล้าออกไปรับแสงแดดจากธรรมชาติ เพื่อให้ต้นกล้าสามารถปรับตัวอย่างน้อย เจ็ด วัน ก่อนนำส่งถึงมือเกษตรกร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย ได้มีการทดลองผลิตต้นกล้ามันสำปะหลัง เค ยู ห้าสิบ โดยใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบเร่งรัด เอ็กซ์ ยี่สิบ จำนวน แปดแสน ต้น และได้มอบต้นกล้า เอ็กซ์ ยี่สิบ ให้เกษตรกรในจังหวัดนครราชสีมา พร้อมทั้งได้มีการจัดอบรม เพื่อถ่ายทอดวิธีการขยายพันธุ์ต้นกล้าแบบเร่งรัด เอ็กซ์ ยี่สิบ และ เอ็กซ์ แปดสิบ นอกจากวิธีการขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเร่งรัด เอ็กซ์ ยี่สิบ แล้ว มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย ยังมีวิธีการขยายพันธุ์แบบเร่งรัดด้วยวิธีการ เอ็กซ์ แปดสิบ อีกด้วย วิธีการขยายพันธุ์แบบเร่งรัด เอ็กซ์ แปดสิบ จะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปนะครับ